สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามารู้จักกับเบกกิ้งโซดาซึ่งปกติแล้วเบกกิ้งโซดาก็จะนำมาล้างผักจากสารเคมี แล้วก็ทำขนมหรือว่าล้างภาชนะวันนี้เรามาทำประโยชน์ให้กับต้นพืชผักสวนครัวของเรากันค่ะ โดยเราจะใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้ว เราจะใช้เบกกิ้งโซดาจำนวนหนึ่งช้อนชาค่ะ ในเบกกิ้งโซดาเขาจะมีประโยชน์ต่อต้นพืชผักก็คือช่วยกำจัดแมลงป้องกันเชื้อราแล้วก็ยังช่วยปรับสภาพดินดินที่แข็งๆดินไม่ดีนั้นก็จะกลับมาร่วนซุยได้ค่ะ เราก็จะมีตัวช่วยเป็น น้ำส้มสายชูค่ะเราจะใช้สองช้อนน้ำส้มสายชูเขาก็จะช่วยป้องกันแมลงเพลี้ยต่างๆค่ะ ต่อมาเราก็จะมีตัวช่วยในการบำรุงและฟื้นฟูให้พืชผักของเราเขียวงาม โดยเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังจำนวนหนึ่งฝาค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานก็จะเป็นสารจับใบช่วยป้องกันแมลงทำให้ประสิทธิภาพของเบกกิ้งโซดานั้นทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วเราก็คนๆให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนวิธีการนำไปใช้เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ในแก้วลงมาเติมในน้ำจำนวนสองลิตรค่ะ เรานำมาเจือจางกับน้ำก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปฉีดพ่นพืชผักสวนครัวของเรากันเลยค่ะ พืชผักของเราที่ไม่เขียวไม่งามมีแมลงมาดูดน้ำเลี้ยงทำให้ต้นโทรมใบเหลืองไม่ติดดอกไม่ออกผลเราก็จะใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเลยค่ะ เราควรฉีดพ่นอย่างน้อยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะนี่คือต้นถั่วของเราค่ะหนอนก็มากัดกินที่ใบค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยป้องกันทั้งแมลงป้องกันเพลี้ยแล้วก็ยังป้องกันเชื้อราได้อีกด้วยค่ะแล้วก็ยังเป็นปุ๋ยทางดินทำให้ดินดีมีความร่วนซุยค่ะ คือต้นผักโขมของเราค่ะกำลังมีหนอนชอนใบมารบกวนที่ต้นของเขาค่ะถ้าเราปล่อยไว้ไม่ดูแลต้นผักโขมก็จะโทรมต้นแคะแกนไม่โตค่ะ เราก็จะใช้สูตรนี้ฉีดอยู่เป็นประจำค่ะ ทั้งบำรุง แล้วก็ยังช่วยขับไล่แมลง แล้วก็ยังช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีอีกด้วยค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทำง่าย ประหยัดต้นทุน แล้วก็ปลอดสารอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพืชผักสวนครัว ก็นำสูตรนี้ไปใช้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ